สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DevOpsSkills กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องการทำ Container Registry บน Google Cloud Platform โดย Service ของ Google Cloud Platform ที่ใช้ในการทำ Container Registry คือ Google Artifact Registry นะครับ ก่อนอื่นเลยขออธิบายว่า Artifact Registry คืออะไรนะครับ ก็คือในการพัฒนาแอปพลิเคชันสมัยใหม่เนี่ยนะครับ เวลา software developer ทำการพัฒนาซอฟต์แวร์ของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย จะส่งมอบเอางานขึ้นไปรันบนแพลตฟอร์มนะครับ สมัยนี้เราจะนิยมใช้ในสิ่งที่เราเรียกว่า Container Image นะครับ เหมือนกับเป็นการแพ็คซอฟต์แวร์ที่ตัวเองพัฒนาขึ้น แล้วส่งต่อไปให้อีกฝ่ายหนึ่งอีกทีมหนึ่งเอาไปรันบนเซิร์ฟเวอร์ เพื่อให้ User เข้ามาใช้งานนะครับ ไอ้ Container Image เนี่ยเวลาเรา build ออกมาได้เสร็จออกมาเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีที่เก็บ ไอ้ที่เก็บนั้นน่ะเราเรียกว่า Container Registry นะครับเราก็เลยใช้ service ของ Google Cloud Platform ในการทำตัวนี้นะครับ ในอดีตเราอาจจะเคยได้ยินชื่อ Docker Hub นะครับ Docker Hub เนี่ยก็คือเป็น Container Registry ตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะจำเป็นต้องไปใช้ Docker Hub ไหม ถ้าเราไม่อยากใช้ Docker Hub ไม่อยากให้ไปปนกับของคนอื่นล่ะ เราอยากจะเซตส่วนตัวของเราเอง ให้มีการบริหารจัดการของเราเอง เช่นอาจจะ grant สิทธิ์ให้คนนั้นคนนี้เข้ามาดูเพิ่มเป็นแอดมินอะไรแบบนี้ทำอะไรได้มากกว่า ที่จะไปใช้ service ของข้างนอกที่เป็น Docker Hub แบบนี้นะครับGoogle Cloud ก็เลยให้บริการตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือชื่อ Google Artifact Registry นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสร้าง Artifact Registry ได้ยังไงกันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้มาที่เมนู Artifact Registry นะครับ เลือก Repository เราต้องทำการสร้าง Repository ขึ้นมาก่อนนะครับ ที่จะเป็นตัวเก็บ Container Image ของเรานะครับเราก็มากดที่ Create Repository นะครับ เราตั้งชื่อให้สื่อกับงานของเราเช่น Repository นี้จะเป็นงานที่เอาไว้เก็บอะไรที่เกี่ยวกับ DevOps เราก็ตั้งชื่อ Repository ว่า DevOps แบบนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะตั้งให้เป็นให้สอดคล้องกับชื่อช่องของเรานะครับ ก็จะเป็น DevOpsSkills แบบนี้นะครับ ส่วน Format เนี่ย Artifactory เนี่ย Registry เนี่ยมีได้หลาย format ก็คือขึ้นอยู่ว่าเราจะไปเก็บอะไร ถ้าเราจะมาเก็บไว้พวกเป็นเก็บพวก Docker Image Container Image เนี่ยก็เลือกเป็น format เป็น Docker นะครับ แต่เราสามารถที่จะเอาไว้เก็บพวกโมดูลต่างๆ Package โมดูล พวกอย่างของ Java ก็จะเป็น Maven ใช่ไหมฮะ หรืออย่าง Node ก็จะเป็น npm เราสามารถเอามาใช้ service ตัวนี้ของ Google Cloud เนี่ยทำตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะโฟกัสแค่เฉพาะ Docker Registry นะครับ นั้นเราเลือก format เป็น Registry ไปนะครับ โหมดก็เลือกเป็น Standard ไป Location ก็เลือกที่ใกล้กับที่ที่เราทำงานอยู่นะครับ ก็คือที่สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์นะครับ จากนั้นกด create นะครับ รอสักพักหนึ่ง เราจะเห็นว่ามี repository ที่ชื่อว่า DevOpsSkills สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปข้างในเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีการ push พวก container image เข้ามาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าจะมี container A container B 1 2 3 4 อะไรขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนว่าวิธีจะ push ของเข้ามาเนี่ย push container image เนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วหน้าตาแล้วมันจะเป็นยังไง ในบางครั้งผมอาจจะใช้คำว่า Docker image container image อาจจะเรียกสลับกันไปมานะครับ ก็ให้เข้าใจว่าอาจจะเป็นความหมายเดียวกันในความหมายของผมนะครับ พอเราสร้างขึ้นมาได้แล้วเนี่ย repository ที่เราสร้างขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะครับ การที่จะ push ของเข้าไปเนี่ย push Docker image เข้าไปเนี่ยนะครับ เราจะต้อง authentication นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย การที่เราจะ authentication เข้ามาได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้าง service account กันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราจะ grant สิทธิ์ให้กับ service account นั้นนะครับ แล้วเราก็จะ authent มันด้วย service account นั้นทีหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นเวลาเรา push Docker เข้ามาเนี่ย ใช้ Docker เนี่ย ใช้คำสั่ง push เข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะถึงจะ push เข้ามาได้ นั้นเราเริ่มกันเลยไปดูกันว่าทำอะไรต่อไปนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ I am นะครับ มาที่ Service Account นะครับ ตรงนี้ เรา create Service Account ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อให้สื่อความหมาย D GAR-demo นะครับGAR คือ Google Artifact นะครับ Registry นะครับ เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ Create and continue role ที่เราจะ grant เนี่ย ให้สิทธิ์กับ Service Account เนี่ย จะต้อง push แล้วก็ pull ได้ในกรณีที่ว่าเราจะให้ Service Account เนี่ยนะครับ สามารถจะ pull Docker ลงมาได้เพื่อดึง Docker ไปใช้งานนะครับ เราก็ grant สิทธิ์ให้เป็น Artifact Registry Reader นะครับ ต่อไปเพิ่มอีก1 role นะครับ Artifact นะครับ ให้เป็น Writer นะครับ เพื่อให้สามารถ push Docker เข้ามาที่ตัว Registry ได้นะครับ กด done นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อว่าเราจะ push Docker Image เนี่ยเข้ามาเก็บยัง Registry ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเครื่อง VM ขึ้นมาสักหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็จะใช้คำสั่ง Docker push ของเข้ามานะครับ ไปเราไปสร้าง VM กันต่อนะครับ VM create instance ตั้งชื่อเอาเป็น GAR demo นะครับ ให้ region เป็นสิงคโปร์นะครับ ให้อยู่ region เดียวกับ Docker Registry แต่สามารถที่อยู่คนละ region กันก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราเอาวางไว้ที่ region เดียวกันนะครับ จะได้ใกล้ๆกันนะครับ เอาเป็น default นะครับ จากนั้นเปลี่ยน boot disk ให้เป็น Ubuntu นะครับ เลือก Ubuntu นะครับ เอาแค่ 10 กิกก็พอนะครับ จากนั้นกด create นะครับ เพื่อทำการสร้าง VM นะครับรออีกสักพักหนึ่งได้แล้วนะครับ จากนั้นเราจะทำการ Secure Shell เข้าไปนะครับ ในเครื่อง VM ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา กด Authorize นะครับตอนนี้เราก็ Secure Shell เข้ามาที่เครื่อง VM ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะต้องทำการติดตั้ง Docker ขึ้นมาก่อนนะครับ โปรแกรม Docker ตอนนี้ Docker ยังไม่มีนะครับ ผมมีสคริปต์สำหรับติดตั้ง มี command ง่ายๆ ก็คืออันนี้ที่ผมชอบใช้นะครับ คือตัวนี้นี่นะครับ เราก็มาเอามาพิมพ์อย่างนี้นะครับ มันก็จะติดตั้งอัตโนมัติ ค่อยๆรันติดตั้งไปนะครับ จนเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเราทดสอบ Docker นะครับ Sudo image ls นะครับ Docker ps รัน Docker ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะลองเตรียม Docker ไฟล์นะครับ เพื่อเป็น source code สำหรับสร้าง Docker Image นะครับ ผมก็เตรียมไว้แล้วเป็นแค่ 1 บรรทัดนะครับ เราก็สร้างไฟล์ Docker ไฟล์นะครับ แบบนี้เปรียบเสมือนเป็น source code นะครับของการทำ Docker Image เอาละทีนี้เราก็จะ build มัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะ push มันนะครับเรามาลองกันทีละคำสั่งนะครับ มาดูคำสั่งจริงๆเราจะต้อง authent ก่อน แต่ว่าผมอ่ะจะยังไม่ authent ตอนนี้ในการเข้าไป push ของเข้าไปที่ Docker Registry เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดู error ว่ามันจะ error ว่ายังไงนะครับ แต่ว่าเรามาใช้คำสั่ง Docker build กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือคำสั่ง Docker build กดก็จะทำการดึง base image ของ Docker ลงมานะครับ แล้วก็จะทำการ build ได้ออกมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เกิดการ push เกิดขึ้น แต่ว่ามี Docker image เนี่ยอยู่ในเครื่อง VM เครื่องนี้อยู่นะครับ ลองมาดู ls ออกมาดูนะครับจะอยู่ที่เครื่องแล้ว ขั้นตอนถัดไปของเราคือเราจะต้อง push Docker นี้นะครับ เข้าไปยัง registry ของเรานะครับใช้คำสั่ง docker push นะครับ ผมจะไม่ลง detail ในเรื่องคำสั่งว่า Docker มีคำสั่งอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับ กดนะครับนี่นะครับนี่คำสั่ง docker push มันจะต้อง error นะครับ คือมันจะบอกว่า deny เพราะว่าไม่มีสิทธิ์นะครับ คือเรายังไม่ได้ทำการ authent อะไรเลย เพื่อที่จะให้มันต่อเข้าไปได้ให้ Docker เนี่ย ให้โปรแกรม Docker เนี่ยคำสั่ง Docker เนี่ย authent ไปกับ Google Cloud Registry ตัว Registry ของเราอะนะครับมันก็เลยยัง push ของเข้าไปไม่ได้ ทีนี้เราจะ authent มันทำยังไง ก่อนอื่นเลย ถ้าจำได้ก็คือเราสร้าง Service Account ไว้ก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเอา key file ลงมา ดาวน์โหลด key file ลงมา แล้วเราใช้ key file ของมันเนี่ย เอามาใช้ในการ authent นะครับ มาเลยครับ ก็จะมาตรงที่เมนู ผม duplicate ออกมาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ แท็บหนึ่ง เลือก ไปที่ IAM นะครับ แล้วก็ Service Account จากนั้นเข้าไปที่ Service Account นะครับ แล้วก็เลือก Key นะครับ Add Key Create New Key นะครับ Create เราได้ไฟล์มาแล้วผมจะเปิดไฟล์ออกมาดูนะครับ หน้าตาไฟล์จะเป็น แบบนี้นะครับ จะเป็น JSON ไฟล์นะครับ ไฟล์นี้เป็น Secret ลับสุดยอด อย่าแพร่งพรายให้ใคร ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเสร็จแล้ว เอาไปใช้แล้วให้ลบในเครื่องทิ้งนะครับ นะครับ เราก็ เอา content มันมานะครับ เพื่อที่จะมาใช้ในเครื่อง VM ของเรานะครับ isa.json นะครับ เราได้ไฟล์ Service Account มาแล้ว ทีนี้เราจะต้อง Authenticate เพื่อไปใช้งาน Google Cloud Service ก่อนนะครับ โดย Authenticate ในนามของ Service Account นี้นะครับ ก็ทำการใช้คำสั่งนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ gcloud authenticate authent ตัวนี้โดย Service Account นะครับ ผมได้มีคลิป ที่ทำมาก่อนหน้านั้นและเกี่ยวกับเรื่องการ Authenticate เพื่อใช้งาน Service ต่างๆของ Google Cloud Platform นะครับ ถ้าสนใจสามารถย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะครับเดี๋ยวเรา Copy คำสั่งไปนะครับ กดตัวนี้นะครับ sudo gcloud auth auth นะครับ activate service account แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ อันนี้คือชื่อ อีเมลที่เป็น Service Account นะครับ กด นะครับตอนนี้เรา activate เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะดูได้ว่า Service Account ที่ ใช้งานอยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือใคร gcloud auth list มาดูนะครับ โอเค เป็นชื่อคนนี้ นะครับ รันคำสั่งถัดไป นะครับ คำสั่งนี้ เพื่อที่จะบอกโปรแกรม Docker นะครับว่าการจะ Authent เข้ามาที่ host นี้ นะครับ ให้ใช้ command บางอย่างของ gcloud นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยมันก็จะถามเราว่าเอาละ มันจะเพิ่มบล็อกนี้นะ เข้าไปในตัวนี้ config.json ของ Docker ตัวนี้นะครับ เป็น config ของ Docker นะครับ แล้วพอเรารันคำสั่งไม่ว่าจะเป็น docker push docker pull นะครับ และถ้าจะ push มาที่ไหนมาที่นี่นะครับ ก็มันก็จะมาเรียก command gcloud แล้วทำอะไรบางอย่างเพื่อทำการ authent ก่อนที่จะ push หรือ pull Docker เข้าไปที่ registry ของ Google นะครับ เราก็ตอบ yes ไปนี้นะครับ มันก็อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ จากนั้น เราลองมา push กันอีกที เพราะว่าเรา build เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมฮะ เราไม่จำเป็นต้อง build ใหม่นะครับ เรามาดู build ที่เรา build กันเสร็จเรียบร้อยแล้วอันอีกทีมีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะ push เข้าไปแล้วนะครับ push ดูอีกทีหนึ่งบอกว่า ตัวนี้ not found ตัวนี้นะครับ เรามาดูกันคือตรงนี้ครับ ตอนที่ผมตั้งชื่อ registry เรามาดูที่ registry กันอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากเราตั้งชื่อ repository เนี่ยว่าชื่อว่า DevOpsSkill นะครับ มันก็เลยบอกว่าไอชื่อตรงนี้มันไม่เจอนะครับ แต่ว่าถ้าตามที่เราทำตรงนี้เราบอกว่าไปที่ DevOps ตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันไม่เจอ push ให้ดูอีกทีนึงไม่ได้ เราต้องสร้างให้ตรงจริงๆมี 2 ทาง คือเราจะไปเปลี่ยน command ตอน build ใหม่ เปลี่ยนชื่อให้เป็น DevOpsSkill แล้วก็ตอน push ก็เปลี่ยนให้เป็นชื่อตัวนี้ หรือก็มาสร้าง repository ให้ตรงซะนะครับ ก็คือ DevOps แบบนี้นะครับ เลือกเป็น region ก็เป็นสิงคโปร์เหมือนเดิมนะครับ นี้เมื่อกี้เห็นแวบๆตัวนี้นะครับ จากนั้นกด create เดี๋ยวเรา push อีกทีหนึ่งนะครับ push สิ่งที่เราควรจะเห็นหลังจากที่มัน push เสร็จแล้วเนี่ย ก็คือเราควรจะเห็น Docker Image ชื่อนี้แท็กด้วย 1.0.1 นะครับ push ได้ละนะครับ เรากลับมาดูนะครับที่ repository ของเรานะครับ เรา refresh สักทีเข้ามาดูที่ตรงนี้ DevOps นี่นะครับ เห็นมาไหมฮะ อันนี้คือ Docker Image นะครับ ที่ชื่อว่า Echo เข้ามาจะเป็นเวอร์ชันเป็นแท็กอะไรตัวนี้นะครับเข้ามาเรียบร้อย เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูcommand กันนิดนึงนะครับ ตอนที่เราสั่ง push เข้ามาเนี่ย ตรงนี้เราหยิบแค่ตรงนี้มาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนนี้ คือเครื่องคือ host จริงๆคือ domain name DNS นั่นแหละฮะ ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ ตัว Artifactory Registry เนี่ยอยู่นะครับ อันนี้คือชื่อ Google Cloud Project ของเรานะครับ อันนี้คือ Repo Repository นะครับ ส่วนอันนี้คือ Image Docker Image ชื่ออะไร อันนี้คือจะให้แท็กด้วย คำว่าอะไรนะครับ ตรงนี้เอามาจากไหนใช่ไหมครับ เอามาจาก region ที่เราวางไว้ที่สิงคโปร์นะครับทีนี้เราจะมาดูได้ยังไงคือตรงไหนมันคือตรงนี้ฮะ เวลาเราจะ command push pull อะไรยังไงเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เรา copy มานะครับ แล้วเราก็ลองเอามาแปะดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราเพียงแต่ใส่แท็กเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ เรา push แล้วนะครับ โอเค เรามาดูต่อว่าเราจะทำการ pull มายังไงนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง pull ออกมาให้ดูนะครับ แต่ว่ามันมี Docker ที่เรา build แล้วเนี่ยอยู่ในเครื่องนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราลบทิ้งก่อนเพื่อที่เราจะได้ pull มันนะครับ โอเคเรามา pull กันนะครับ เราดู Docker ก่อน เราพิมพ์ Docker image ls นะครับ เดี๋ยวผมจะลบ Docker image นี้ทิ้งก่อน อาจจะเป็นลบ f ด้วย แบบนี้นะครับ เรา ls ดูไม่มีแล้วนะครับ จากนั้นเราจะ pull มันออกมานะครับ ลองใช้คำสั่ง docker pull ตัวนี้นะครับ pull ลงมาจาก Docker Registry ของเรานะครับ ก็อยู่แล้วที่นี่นะครับ อยู่ในเครื่องเราแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่คำสั่งง่ายๆ คือ push pull นะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะใช้คำสั่ง docker run โน่นนั่นนี่อะไรก็ได้ละนะครับ ก็จบสำหรับเรื่อง Google Artifact Registry นะครับ ถ้ายังไงแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการนำเสนอคอนเทนต์เนื้อหาดีๆ ออกมาเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณมากครับ